พระสัตยปัญญาสัญญาโพธิสัตว์ คือใคร ทุกคนต้อง เขียน ให้ถูกในนามของเทพเจ้าแต่ละองค์เช่นเดียวกันกับ พระโพธิสัตว์แต่ละองค์ไม่อย่างนั้นท่านทั้งหลายเวลาท่านอ้อนวอนร้องขอกล่าวถึง หากท่านพูดผิด เรียกผิด เข้าใจผิด สัตยาธิฐานของท่านจะไม่สำเร็จผล พอดี ไม่แน่ใจกับโทรศัพท์อยู่ดีๆก็ ไม่รู้ว่าไปโดนอะไร มันแก้ไขตัวของ หน้าจอไม่ได้ นะครับอ่ะนะครับ พระสัตยปัญญาโพธิสัตว์ เป็นพระโพธิสัตว์ทางด้านสติปัญญา ถ้าเราเปรียบเหมือนพระสัตยปัญญาโพธิสัตว์ก็คือผู้บำเพ็ญธรรม อันมีพระมัญชุศรี เป็นพระพุทธอาจารย์ เป็นหนึ่งในความเชื่อในศรีเมตไตรยะว่า ชีวิต สุดท้าย อันมีปัญญาเป็นที่ตั้งจะชนะต่ออุปสรรค ปัญหา และวินาศภัยทั้งปวง พร้อมทั้งนำพาชีวิตของเรา ขึ้นสู่ความสูงสุด ในธรรมะของพระพุทธองค์ ธรรมะของพระพุทธองค์ที่เราพูดถึงนี้ ก็คืออริยสัจสี่ในอาสมอริยสัจสี่ ในปัจเจเวกของพระศรีอริยเมตไตร แต่ต้องไม่ทอดทิ้ง พระศากยมุนีโคดมแนวทางปฏิบัติเดิม ให้รอดพ้น จากวิบัตินานา ดังนั้นการไม่ทอดทิ้งใคร เป็นหน้าที่ของเราทุกคน การไม่ทำให้ศาสนาเสื่อมเสียเป็นหน้าที่ของเราทุกคน ดังนั้นเราจะเรียกกันง่ายๆว่า พระสัญญาโพธิสัตว์นะครับเราจะเรียกท่านว่าพระสัญญาโพธิสัตว์พระสัญญาโพธิสัตว์นั้น เกิดขึ้นที่ ลมหายใจเข้าและลมหายใจออกเอ๊ะทำไมพระสัญญาโพธิสัตว์นั้นถึงเกิดที่ลมหายใจเข้าและสัญ และลมหายใจออกนะ ลมหายใจเข้าเรามีออกซิเจนเข้าไป ออกซิเจนนั้นเข้าไป ทำให้ สมองปลอดโปร่ง และก็ ขับ คาร์บอนไดออกไซด์ ออกจากร่างกายออกมาทำให้ชีวิตนั้น ขับของเสียออกมาทางลมหายใจ พระสัตยะ ปัญญาโพธิสัตว์หรือพระสัญญาโพธิสัตว์นั้น จึงประทับธรรมะที่มีลมหายใจ ดังนั้น เราเรียกกันง่ายๆว่าพระปัญญาโพธิสัตว์ ในพระปัญญาโพธิสัตว์นั้น เมื่อประทับอยู่ในลมหายใจ สิ่งใดที่หายใจได้ สิ่งนั้นสามารถเรียนรู้บรรลุธรรมได้ ในขั้นต้น เพราะว่าระดับของโพธิสัตว์ในสีเมตรยะนั้นมีทั้งหมดถึงแปดพระองค์ พระสัตยสัญญา โพธิสัตว์หรือพระปัญญาโพธิสัตว์นั้นจะเป็นองค์ที่สอง นั่นคือลมหายใจ ทดแทนจาก เดิมที่เกิดจากดวงตา